ที วี วันนี้มาดูเรื่องของเด็กนักเรียนที่มีชื่อว่าเด็กชายณภัทรสุวรรณชื่นอายุ สิบเอ็ด ปีนะฮะก่อนอื่นผมต้องบอกกันว่าเวลาพูดถึงประเด็นนี้เนี่ยผมไม่ได้ว่าอะไรเด็กนักเรียนคนนี้นะฮะผมกำลังจะบอกว่า ในสังคมไทยเนี่ยวาทกรรมที่บอกว่านักการเมือง เอ่อเป็นคนโกงแล้วเสร็จแล้วบางครั้งบางคราวในบางห้วงเวลาก็จะมีนักการเมืองที่เป็นคนดีเนี่ยวาทกรรมคนดี versus คนโกงเนี่ยนะฮะวาทกรรมที่เป็นเขาเรียกว่าการวิเคราะห์แบบ dichotomy เนี่ยนะฮะการแยกออกเป็นสองไม่ดีเลยหรือไม่ก็ต้องเลวเลยเนี่ยเป็นเป็นวาทกรรมที่มีผลในการหล่อล้อมเยาวชนไทยอย่างยิ่ง คนไทยส่วนใหญ่ตอนเด็กๆเนี่ยเวลาเติบโตขึ้นมาเนี่ยยกเว้นซะว่าที่บ้านนั้น เลือกพรรคการเมืองอื่นก็จะเลือกพรรคประชาธิปัตย์นะมันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วมันเป็นวิธีการหล่อหลอมมวลชนตั้งแต่เด็กเพื่อให้คนนั้นเติบโตขึ้นมาแล้วก็เห็นความสำคัญของ บทบาท ของ องค์กรที่มีอำนาจในการตรวจสอบนักการเมืองที่มักที่จะ ใช้ช่องโหว่ทางกฎหมายในการก่อทุจริตคอร์รัปชันทำร้ายประเทศชาตินะฮะคราวนี้ เด็กชายณภัทรสุวรรณชื่นอายุ สิบเอ็ด ปีเนี่ยเรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก โรงเรียนอนุบาลอุตรดิตถ์เนี่ยซึ่งมีตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรี นายกรัฐมนตรีของโรงเรียนเนี่ยนะฮะก็คือว่าเป็นเป็นอยู่ในคณะ ประธานนักเรียนพูดง่ายๆเนี่ยนะฮะเป็นเด็กที่ idolize คุณอภิสิทธิ์นะและและนี่คือสิ่งหนึ่งที่ผมผมเสียดายกับปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้น จากการชุมนุมของเสื้อเหลืองเสื้อแดงแล้ว จากการ ที่พรรคประชาธิปัตย์นั้นถูกมองว่าเป็นพรรคที่ไปเลือกข้างฝ่าย ที่ก่อเหตุรัฐประหารจากการที่คุณอภิสิทธิ์เนี่ย เคยเป็นคนที่สังคมนั้น idolize แล้วก็เป็นคนที่เยาวชนนั้น idolize แล้วกลายเป็นว่าตอนนี้ ภาพลักษณ์นั้นเปื้อนเลือดนะมันมันเป็นสิ่งที่น่าเสียดายที่เกิดขึ้นแต่ว่าผมคิดว่าในมุมหนึ่งมันก็เปิดโอกาสให้เยาวชนสามารถศึกษาได้อย่างแท้จริงว่าตกลงแล้วคุณควรจะ idolize อะไร idolize คุณงามความดีที่ ออกมาเป็นเป็นรูปธรรมเฉยๆโดยที่ ไม่ใช่เป็นเพียงแค่นามธรรมนะครับผมคิดว่ามันเป็นบทเรียนครั้งสำคัญ อันนี้พูดถึงคุณอภิสิทธิ์เนี่ยลองฟังเด็กนักเรียนคนนี้แล้วกันเด็กชายณภัทรสุวรรณชื่นเป็นนักเรียนเกรดสี่เฉลี่ยแล้วก็คนเรียนเก่งพูดจาไตร่ตรองก่อนเป็น model student ของอาจารย์ที่โรงเรียนอุตรดิตถ์ นะครับลองฟังดูว่าทำไมนักเรียนคนนี้ idolize คุณอภิสิทธิ์
ตัวไงบ้าง
ก็ต้องเป็นคนดีครับ แล้วก็ช่วยเหลือสังคมครับ
อืม
แล้วก็ ให้เป็น เป็นคนที่เสียสละต่อส่วนรวมครับ
แล้วส่วนตัวเนี่ยชอบนายกอภิสิทธิ์ไหม
ก็ชอบครับ
ชอบตรงไหนเอ่ย
ชอบตรงที่นายกอภิสิทธิ์เป็นคนดีครับ
อืมเป็นคนหนุ่มด้วยปะ
ครับ เป็นเขาหล่อครับ
อืมหล่อหล่อเหมือนเราด้วยไหม
ก็ครับ
ผมจริงผมชอบในการที่เยาวชนคนไทยเนี่ยโตขึ้นมาแล้วอยากที่จะทำตัวให้เป็นให้เป็นนักการเมืองที่มีคุณภาพนะฮะ
ช่วยเหลือสังคมครับ
เชิดชูคนดีคนเก่งพูดจาไพเราะ มีหลักการ
เสียสละส่วนรวมครับ
แล้วก็ มีคนที่ตั้งใจเรียน
แล้วส่วนตัวเนี่ยชอบนายกอภิสิทธิ์ไหม
นะฮะเพื่อวันหนึ่งมาเป็นนายกรัฐมนตรีอันนี้เป็นอะไรที่ดีและผมคิดว่ามันเป็นสิ่งที่คงจะไม่เกิดขึ้นคือผมเกิดมาผมยังไม่เคยเด็กนักเรียนที่บอกว่า
ชอบตรงไหนเอ่ย คนหนุ่มด้วยปะ
โตขึ้นมาผมจะเป็นอย่างทักษิณ
อืมหล่อ
โตขึ้นมาผมจะเป็นอย่างคุณบรรหารโตขึ้นมาผมจะเป็นอย่าง ร้อยตำรวจเฉลิมอะไรเงี้ยมันไม่ค่อยมี นะเพราะการสร้างนักการเมืองออกมาในรูปแบบคุณอภิสิทธิ์นั้นผมคิดว่าเป็นสิ่งที่ดีต่อสังคมเป็นสิ่งที่ดีต่อ
สังคม
ต่อเยาวชนไทยจะได้มีไอดอลทางการเมือง
เป็น
แต่ว่าขอให้นักการเมืองที่ถูก
เสียสละต่อส่วนรวมครับ
ถูกบิวออกมาว่าเป็นฮีโร่ของประชาชนถึงเวลาเนี่ยมีหลักการ
ตัวเนี่ยชอบนายกอภิสิทธิ์ไหม ชอบตรงไหนเอ่ย
ที่ถูกต้องตามหลักประชาธิปไตย
นายกอภิสิทธิ์
คือพูดง่ายๆผมไม่มองว่าเราควรจะไปเปลี่ยนความรู้สึกนึกคิดของเยาวชนพวกนี้ผมคิดว่าเขา idolize นักการเมืองสไตล์ที่มีหน้าตาดีเรียนเก่งตั้งใจทำงานมีหลักมีการ อันนี้ดีไม่เสียหายผมคิดว่าแก้ไม่ได้ด้วยซ้ำไป แต่ผมคิดว่าคนที่เขาเขา idolize แล้วเนี่ยควรจะปรับกระบวนทัศน์ทางการเมืองให้มีหลักการ ที่เป็นประชาธิปไตยมากยิ่งขึ้นนั่นนั่นนั่นแหละคือหนทางที่ดีที่สุด คือคุณไปลดความหวัง หรือความต้องการมีฮีโร่ของเด็กๆอย่างคนนี้เนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ นะฮะแต่ว่าต้องปรับที่ตัวคนที่เป็นฮีโร่ของเด็กคนนี้มากกว่า ให้เขาสามารถมีความหวังกับคนที่มีหลักการตามประชาธิปไตย อย่างจริงจัง นะแทนที่จะปล่อยให้คนที่มีหลักการประชาธิปไตยเนี่ยเป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่นักเรียนพวกนี้ไม่ได้ idolize พูดถึง idolize นะฮะ อนาคตของประเทศเนี่ยก็ไม่มีเฉพาะเด็กชายณภัทรสุวรรณชื่นคนนี้ที่โรงเรียนอนุบาลอุตรดิตถ์นะฮะมีจากที่หนังสือพิมพ์บางกอกโพสต์เขาสรุปกันนะฮะผมจะชี้ให้ดูนิดนึงนะหนังสือพิมพ์บางกอกโพสต์นะฮะ ครบรอบหกสิบหกปีนะฮะ เขาทำออกมาเป็นเล่มนี้นะฮะผมจะเปิดดูข้างในนิดนึงนะฮะเปิดดูข้างในเนี่ยปรากฏว่ามีอนาคตของประเทศที่เป็นนักการเมืองที่ควรที่จะได้รับการ ชื่นชมเป็นฮีโร่ ของอนาคตของประเทศชาตินะครับ บางกอกโพสต์เขาก็มีคุณอรรถวิทย์สุวรรณภักดีนะฮะ นะฮะเขาจัดให้เต็มแต่ละคน ผมให้ดูอีกนะฮะมี เปิ๊บเปิ๊บมีใครบ้างนักธุรกิจ คุณชานนท์เรืองกิติยานะฮะ นะฮะบางกอกโพสต์เขาสรุปใครบ้าง คุณชวนนท์อินทรโกมารสุดฮะ นี่คืออนาคตของประเทศนะฮะในมุมมองของบางกอกโพสต์นะครับกองบรรณาธิการของเขาเลือกมา แล้วก็มีใครอีกเดี๋ยวเปิดดูเล่มนี้นะฮะ อ๋อ มีคุณปลื้มแต่ไม่ใช่ไม่ใช่ปลื้มปลื้มนี้นะฮะ คุณอิทธิพลคุณปลื้มนะฮะนั่นแหละอ่านะฮะ ของกลุ่มชน แล้วก็มี อ่าใช่แล้วฮะ คุณณัฐวุฒิใสเกลือฮะ ก็ไม่ ไม่หลุดไปนะฮะยังมีเสื้อแดง แต่ไม่มีนิติราษฎร์นะฮะ ไม่มีนิติราษฎร์ ไม่มีผมด้วยฮะผมไม่ได้เป็นอนาคตของประเทศแล้วนะอาจจะเป็นอดีตแล้วก็ได้ มีคุณ ปนด นะฮะ สิริวัฒนภักดีอันนี้ยังไงก็เป็นอนาคตของประเทศนะฮะเพราะว่าเป็นเจ้าของทุกอย่าง คือถ้าคุณเป็นเจ้าของทุกอย่างเนี่ยคุณไม่เป็นอนาคตของประเทศมันคงจะเป็นไปไม่ได้นะฮะ มีคนนี้ด้วยนะฮะ พันโท พงนุภาเวชชาชีวะ มีเวชชาชีวะที่ไม่ใช่คุณอภิสิทธิ์และคุณสุรนันท์นะฮะ นี่ แล้วก็ให้ดูอีกนะฮะ มีคุณสุพิญญากลางนรงค์ นะฮะ ถ้าไล่ดูต่อไปปุ๊บปุ๊บ แล้วก็มีคุณสุริยไสยกตศิลา นะฮะ อนาคตของประเทศไทยนะฮะแต่ละคนทั้งนั้นไม่ธรรมดาทีเดียว แล้วก็มี จอห์นวินยู จอห์นวินยูนี่เป็นผู้ดำเนินรายการที่เก่ง เก่งกล้าสามารถอย่างยิ่งแล้วก็มีคุณวูดดี้ วุฒิธรมิลินทจินดา แต่ว่าบรรดาหัวก้าวหน้าเนี่ย ไม่อยู่ในรายชื่อนี้แล้ว แต่คุณณัฐวุฒิหัวก้าวหน้าหรือเปล่า อันนี้แล้วแต่มุมมองนะฮะก็บางกอกโพสต์เขา celebrate หกสิบหก anniversary ก็แสดงความยินดี กับ หนังสือพิมพ์บางกอกโพสต์นะครับครบรอบ หกสิบหก ปี พักกันสักครู่ครับ ช่วงหน้ากลับมานะครับยังมีอีกหลายประเด็นนะครับในรายการ The Daily Dose บรรดาคนที่นั่งดูสถานีโทรทัศน์ ทั้งฟรีทีวีและเคเบิล ต่างๆเนี่ยมักจะชอบบอกว่าเฮ้ยช่องนู้นช่องนี้ไม่เป็นกลางบางคนก็บอกว่า Voice ที วี ไม่เป็นกลาง ผมถามนิดนึงฮะเวลาคุณเปิดสถานีโทรทัศน์มาเนี่ย มีช่องไหนที่ชำแหละนโยบายรับจำนำข้าว เต็มที่อย่างที่ผมพูดในช่วง สองสาม วันที่ผ่านมาไหมมีไหม มีไหมฮะในกระแสหลักเนี่ยนะฮะวิเคราะห์วิจารณ์นโยบายรับจำนำข้าวของรัฐบาล ไม่ได้เท่าที่ผมพูดเลย เพราะฉะนั้นกรุณาอย่าบอกว่า Voice ที วี นั้นไม่เป็นกลาง ผมเน้นย้ำอีกครั้งว่าการวิเคราะห์นโยบายในแง่วิพากษ์วิจารณ์ของรัฐบาลของพรรคเพื่อไทยนั้นเป็นสิ่งที่ Voice ที วี นั้นทำ และผมเชื่อว่าทำได้มากกว่าพื้นที่ของสื่อกระแสหลักตามปกติด้วยซ้ำไป นะฮะ วันนี้ผมก็เลยอุทิศรายการนี้ให้กับการวิเคราะห์ถึงผลงานรัฐบาลและผลงานรัฐบาลที่ผม พยายามที่จะตีออกมาได้สองมุมมุมหนึ่งก็คือรัฐบาลผลงานช้า หรือไร้ผลงานกันแน่ผมก็ไม่แน่ใจฮะอาจจะช้าแล้วจะมีผลงานออกมาในช่วง ปีที่สามปีที่สี่ถ้าอยู่ครบวาระนะฮะสไตล์แบบโอบามาก็คือมาปล่อยหมัดเด็ดตอนท้าย หรือไม่มีผลงานเลยกันแน่คือจะไม่มีเลยผมก็ไม่แน่ใจ ผมก็ไล่เรียงกันมาทั้งหมดสิบข้อบางคนบอกว่าไม่ชอบบัญญัติสิบประการที่ผมเคยทำตอนแรกก่อนที่เพื่อไทยจะเข้ามา และเสร็จแล้วผมก็มีบัญญัติอีกสิบประการเกี่ยวกับคำขอโทษที่ต้องเกิดขึ้นก่อนการสร้างความปรองดองของชาติ บางคนก็บอกไม่ชอบบัญญัติสิบประการของผมในช่วงนั้นอ่ะ ลองดูบัญญัติสิบประการนี้ว่าถ้าคุณไม่ชอบบัญญัติสิบประการเดิมคุณจะชอบบัญญัติสิบประการนี้หรือเปล่า ผลงานของรัฐบาลมีไหมหรือจะไม่มีเลยข้อที่หนึ่ง และผมถือว่านี่เป็นการไม่มีผลงานนะฮะไม่สามารถเอาผิดพอสช หรือ เจ้าหน้าที่ภาครัฐของรัฐบาลชุดที่แล้วได้เลยกรณีเสื้อแดงนั้นเสียชีวิตเก้าสิบแปดศพเนี่ยนะฮะ ไม่สามารถเอาผิดได้ อันนี้ถ้าไม่โทษรัฐบาลแต่โทษกระบวนการยุติธรรม แต่ถ้าโทษอัยการผมคิดว่ามันก็ต้องโยงมาถึงรัฐบาล ถ้าโทษศาลได้ไหม ก็คงจะไม่ได้เพราะว่าความล่าช้าในเรื่องนี้มันก็อยู่ที่รัฐบาลด้วย ไม่มีการดำเนินคดีกับคุณอภิสิทธิ์คุณสุเทพ หรือหน่วยงานของกองทัพเลย กลับไปอยู่ที่ศาล ไอ ซี ซี และศาล ไอ ซี ซี ยังไงเขาก็ไม่รับคำร้องอยู่แล้ว สองไม่สามารถผลักดันพรบปรองดองและแก้ไขรัฐธรรมนูญได้สำเร็จผมไม่ได้บอกว่านี่ต้องทำนะฮะ เน้นย้ำอีกครั้งผมบอกว่านี่เป็นสิ่งที่รัฐบาลตั้งใจที่จะทำแต่ว่าทำไม่ได้ ถามว่ารัฐบาลเสียท่าไหมเสียท่าสิฮะ ฝ่ายที่เขาเชียร์เขาก็ไม่เอาด้วยเพราะว่าในที่สุดแล้วก็สะท้อนรัฐบาลนั้นไม่ขึงขังพอที่จะสู้กับศัตรูพรบปรองดองแก้รัฐธรรมนูญเลยล้ม บุคลากรระดับบนของเหล่าทัพยังอยู่ตามเดิมคือไม่มี reform of military personnel ไม่ใช่บอกว่าต้องมีนะฮะ แต่ว่านี่เป็นอีกจุดหนึ่งที่รัฐบาลไม่สามารถทำได้สำเร็จหรือไม่ได้มีความเด็ดขาดมากพอที่จะทำ คงจะเป็นบรรยากาศของความปรองดองมากกว่า ละเว้นต่อการแก้ไขและนี่เป็นเรื่องกฎหมายซึ่งอันนี้ชัดเจนก็ต้องโทษสภา จะโทษขุนค้อนก็ได้มั้งฮะหรือโทษหัวหน้าพรรคเพื่อไทย หรือโทษใครดีแต่ว่าละเว้นในการแก้ไขพรบการจัดระเบียบราชการกระทรวงกลาโหม ที่ต้องแก้พรบกลาโหมเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องการแก้แค้นใครนะฮะ ที่ต้องแก้เพราะว่าเนื้อหากฎหมายมันปิดโอกาสมิให้นายกรัฐมนตรีนั้นมีอำนาจในการ มีอิทธิพลต่อการแต่งตั้งผบ.เหล่าทัพแบบที่ควรจะมีในประเทศที่เป็นประชาธิปไตย มันไม่เกี่ยวกับการแก้แค้นใครมันไม่เกี่ยวกับปรองดองหรือไม่ปรองดองกับกองทัพนะฮะมันคนละเรื่องกัน รัฐบาลผลงานช้าหรือไร้ผลงานกันแน่ข้อที่ห้า ละเว้นต่อการแก้ไขพรบธนาคารประเทศไทย ดร.โกรไปเป็นประธานแบงก์ชาติ ในมุมมองของผมในตำแหน่งประธานแบงก์ชาติที่เป็นคนที่ไม่ใช่ผู้ว่าแบงก์ชาติไม่ควรจะมี กฎหมายนี้ในที่สุดแล้วเนี่ย ทำให้ผู้ว่าแบงก์ชาติทำงานโดยไม่มีอิสระแล้วในที่สุดถูกกดดันโดยประธานบอร์ดแบงก์ชาติซึ่งยังไงยังไงฝ่ายการเมืองก็ส่งเข้าไปอยู่ดี ในขณะที่ฝ่ายการเมืองไม่มีอำนาจที่จะกำหนดว่า จะปลดผู้ว่าได้หรือเปล่าเพราะว่าต้องผิดวินัยร้ายแรงก่อนถึงจะปลดได้ ซึ่งอันนี้ก็ผิดตามหลักประเทศส่วนใหญ่ ละเว้นต่อการแก้ไขพรบสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลไม่ฟื้นหวยบนดิน ไม่ฟื้นหวยบนดินผมยังจำได้รัฐบาลสนชพลเอกสุรยุทธ์ตอนนั้น มีความพยายามที่จะแก้พรบสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล ฝ่ายนู้นก็ไม่เอาด้วยถึงเวลาพอเลือกฝ่ายนี้คิดว่าเขาจะเอาด้วย ก็ไม่เห็นสนใจเรื่องนี้เลย ล็อกสเลย์ จี เทค อยู่ไหน ปล่อยให้พรบคอมนี่เป็นความผิดร้ายแรงที่สุดของรัฐบาลนี้ ปล่อยให้พรบคอมและมาตราหนึ่งหนึ่งสองกดขี่และกำจัดสิทธิประชาชน จะโทษนิติราษฎร์ไม่ได้แล้วเพราะนิติราษฎร์ทำหน้าที่ของเขาแล้วจะโทษกระทรวง ไอ ซี ที เรื่องการไม่ผลักดันการแก้ไขพรบคอมได้ไหมก็คงจะได้นะฮะแถมใช้งบประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบล้านต่อปีในการเซ็นเซอร์สื่อออนไลน์อีก รัฐบาลผลงานล่าช้าหรือไร้ผลงานกันแน่ น้ำท่วมมหาวิบัติปีห้าสี่ที่คนกลัวว่าอาจจะเกิดขึ้นในปีนี้อีก ถูกพิสูจน์ด้วยงานวิจัยขององค์กรของรัฐบาลสหรัฐ ว่าเป็นฝีมือของมนุษย์เป็นความผิดพลาดของการบริหารงานของรัฐเอง ไปดูการ กักเก็บน้ำ อยู่ในเขื่อนในช่วงก่อนน้ำท่วมไปดูตัวเลขให้ชัดเจน ว่าความผิดพลาดอาจจะอยู่ที่รัฐบาลนี้ในช่วงแรกที่เข้ามาแล้วยังไม่ทันตั้งตัวในช่วงรับตำแหน่งใหม่ๆถลุงงบภาครัฐเป็นแสนล้านมากสุดอาจจะถึงหกแสนล้านต่ำสุดประมาณ หกหมื่น ล้านแต่ว่าโดยเฉลี่ยรัฐบาลขาดทุน สองแสนล้านแน่นอนเพื่อรับจำนำข้าวซื้อเข้ามา กักเก็บไว้ในโกดังแล้วถึงเวลาถ้าคุณเปิดให้มีการ ขายแบบ จี ทู จี แล้วคุณขายไม่ได้แล้วฮะและถ้าคุณขายได้ในราคาที่ต่ำกว่าราคาที่คุณซื้อมาอีกเสียทั้งงบประมาณของรัฐในขณะเดียวกันไปแย่งบทบาทของพ่อค้าส่งออกทั้งๆที่เป็นหน้าที่ของเขาภาคเอกชนในการส่งออก ขายข้าวก็อาจจะขายไม่ได้ซื้อข้าวที่อาจจะไม่มีคุณภาพด้วยซ้ำไปให้ incentive ปลอมๆกับชาวนาเพื่อเพียงแค่เป็นนโยบายประชานิยมทั้งๆที่ไม่ได้มีผลต่อการหาเสียงแล้วฮะ แค่เปิดโอกาสให้มีการก่อเหตุทุจริตคอร์รัปชันซะมากกว่า ไทยเสียแชมป์ส่งออกเสียศักดิ์ศรีชาติด้วย ไม่ได้เป็นอันดับที่หนึ่งต้องเดินตามก้นอินเดียแล้วก็เวียดนาม อันนี้ไม่น่าเสียใจเลยฮะ ขาดดุลการค้ามากกว่า หนึ่งหมื่น ล้านเหรียญสหรัฐในครึ่งปีแรกอันนี้ก็ให้ให้อภัยไม่ได้ถ้าเอาตามมาตรฐานปกติรัฐบาลนี้ก็ต้องไปแล้ว ผลงานด้านเศรษฐกิจที่เป็นนโยบายประชานิยมแบบน่ารักน่ารักเนี่ยรถคันแรกบ้านบ้านหลังแรกหรืออะไรเนี่ยลดภาษีอันนั้นเป็นนโยบายที่ทำได้ แต่เนื้อหาสาระที่เต็มที่แบบที่มีผลต่อระบบเศรษฐกิจในภาพรวมเนี่ย อันนี้มันสำคัญกว่า ในที่สุดแล้วผมไม่ได้มองว่ารัฐบาลประชาธิปัตย์นั้นมีผลงานได้ดีกว่ารัฐบาลนี้ และผมมองต่อไปด้วยซ้ำเป็นว่าตอนนี้เนี่ยนักการเมืองกลายมาเป็นนักการเมือง แล้วสร้างผลงานออกมาเนี่ยไม่ได้โดดเด่นเลยเทียบรัฐบาลนี้กับรัฐบาลที่แล้ว ถามว่าในยุคนี้สมัยนี้จะมีรัฐบาลอย่างเช่นของคุณอนันต์ปันยารชุนเข้ามาแก้ไขปัญหาแล้วมีผลงานที่โดดเด่นไปเลยจะมีไหมมันก็คงจะไม่มีเพราะว่าขณะรัฐบาลพลเอกสุรยุทธ์เข้ามาเนี่ยความหวังก็มีอยู่ เต็มที่ถึงเวลางานก็ไม่โดน มันเป็นยุคที่น่าเศร้าสำหรับประชาชนเพราะว่านโยบายในที่สุดแล้วเนี่ยแก้ปัญหาประเทศชาติไม่ได้แล้วเรื่องสำคัญก็ไม่มีความกล้าหาญในการผลักดันเพราะฉะนั้น ช่วงเวลาสามปีของรัฐบาลของคุณยิ่งลักษณ์เนี่ย ความเด็ดขาดในการบริหารงานต้องมี สายเหี่ยวต้องพังงาดในการจัดการกับปัญหาชายแดนใต้ นะฮะ การลดโอกาสในการก่อเหตุทุจริตทุจริตคอร์รัปชันโดยการระงับโครงการรับจำนำข้าวก็เป็นสิ่งที่ต้องทำและการปฏิรูปกฎหมายเนี่ยมันไม่มีทางเกิดขึ้นในสมัยไหนได้เลยยกเว้นซะว่ามีเสียงข้างมากในสภาแบบที่พรรคเพื่อไทยนั้นมี ในที่สุดแล้วถ้าภารกิจทั้งหมดนี้มันหลุดพ้นไปเนี่ย รัฐบาลนี้ก็จะกลายเป็นอีกรัฐบาลหนึ่งที่มีเสียงข้างมากในช่วงระยะเวลาหนึ่ง แล้วสี่ปีสามปีจากตอนนี้ก็จะมี พรรคการเมืองอื่นใหม่ๆพังงาดขึ้นมาแล้วเสนอในสิ่งที่เด็ดขาดไปกว่า ที่เพื่อไทยนั้นเสนอ